สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับจิ้งหรีดไข่ฟาร์มคุณแม่กันนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะคะ บ่อนี้เป็นจิ้งหรีดที่เราจะเอามาตัดชิดสายพันธุ์นะคะ ปีนี้ก็ตัดชิดสายพันธุ์รอบที่2แล้วนะคะ อันนี้เราสั่งพันธุ์มาจากอุดรนะคะ แล้วก็เราจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่า รอบนี้เราจะลงคลิปจิ้งหรีดเล็กกันนะคะ มาดูแลจิ้งหรีดน้อยกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่ให้เพื่อนๆได้ชมคลิป วิธีการฟังเสียง จิ้งหรีดแบบไหนที่ลองไข่ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ยังไม่ได้ลงคลิปเลยก็คือยังวุ่นกับการ เก็บจิ้งหรีดนะคะ เลยไม่ได้ทำคลิป ก็ผลที่ได้ก็คือ จำนวนบ่อละ20บ่อเอ้ย20 กิโลค่ะเพื่อนๆขอโทษทีค่ะ ก็ คร่าวๆนะคะ ก็ได้ประมาณบ่อละ20 กิโล ก็ปัญหาที่พบของรอบที่แล้วก็คือจิ้งหรีดแตกไซส์นะคะ จิ้งหรีดจะแน่นเกินไปนะคะ เนื่องจากคราวที่แล้วมีลูกค้ามาสั่งไข่จิ้งหรีดนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เอาค่ะ เราก็เลยต้องทยอย กระจายใส่แต่ละบ่ออย่างละนิดอย่างละหน่อยอะค่ะ คือสงสารเขาแล้วอะค่ะ รอบนี้ก็อนุบาลจิ้งหรีดเล็กกันต่อนะคะ ช่วงนี้ก็จะดูแล ง่ายนะคะ ก็คือเขาจะกินน้อยนะคะ สำคัญที่สุดก็คือการฉีดน้ำให้รอบๆนะคะ รอบๆบ่อ ช่วงกลางวันก็เช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วก็ก่อนนอนช่วง 3-4 ทุ่มเราก็จะมาฉีดให้อีกทีหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆ ก็การแตกตัวในบ่อก็คือไข่ก็แตกตัวดีค่ะ ก็เดี๋ยวเขาโตการ แตกตัวในบ่อจิ้งหรีดจะแน่นเกินไปยังไง เดี๋ยวเราก็จะเสริมธาตุอาหารขึ้นอีกค่ะ เขาจะได้ไม่แย่งกันกินมากนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ ช่องเราด้วยนะคะ ยังไงพูดผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ